สถานที่ที่ผมจะมาฟาร์มนั้นก็คือเกาะติ๊กกี้เกาะใหม่ตรงนี้เลย บินไปเลย มานี่ไอ้หนุ่มไปไหนนี่ด้วย ผมจะรวบมอนก่อนนะจากนั้นค่อยใส่ skill ทีเดียวเพราะว่าผลฟีนิกซ์เนี่ยฟาร์มยากเอาเรื่องเลยครับทุกคน มานี่นายนี่ ตรงนี้มารวมกัน ผมมี skill cannon นะของผลฟีนิกซ์ มาเลยอุ้มโอ้ไฟสีม่วงนะทุกคนไม่ใช่สีม่วงสีฟ้า เป็นไงอ่ะไฟอย่างแรงผมใช้หมัดตีไปก่อนครับ แล้วก็ผมจะใช้ skill แต่ผมจะใช้แบบเท่ๆแบบนี้นะนี่ผลักเข้าตึกนะ โดนนี่ตูมวู้ฮู้อ้าวตายไม่หมดเวรกรรม แต่ผมได้ skill ใหม่มาแล้วทุกคน skill F มาทำอะไรได้วะฟู้เอ้าอ๋อ skill เคลื่อนที่อ๋อโอเคผมนึกออกแล้ว คายนี่ก่อนเฮ้ยมันตายยากตายเย็นจริงๆเลยนะ ใช่ไหม เฮ้ยพวกนายทุกคนโดนนี่ดีกว่า cannon เรียบร้อยผมไปฟาร์มที่อื่นต่อทุกคนฝั่งตรงข้าม let's go เฮ้ยโดนนี่ถึงแม้ skill ผมน้อยแต่มันก็แรงใช้ได้ ผมอยากให้มันตื่นไวๆแล้วอะตอนนี้อ้าวเวรกรรมเผลอต่อยโอ้โหตายเลยเหรอ โอ้ผมได้แล้ว skill X มันทำอะไรได้วะ เวรกรรมมันต้องกดค้างใช่ไหม skill นี้ผมเผลอกดทีเดียวอีกแล้วอะ skill X ก็ไม่ทำ damage เวรกรรมจริงๆทุกคนฟาร์มยากแล้วเนี่ยมีแค่ skill cannon อย่างเดียวนะในการฟาร์มอ่ะ นี่กดค้างโชว์อ๋อ skill heal ไงอ๋อผมจำได้แล้วอีกแค่นิดเดียวเท่านั้นทุกคนเกรดเผ่าผมจะได้แล้วนะตอนนี้ขึ้นมาถึงขนาดนี้แล้วอ่ะ 80% 90 แล้วอ่ะนี่ผมได้แน่นอนตรงนี้เอาละได้เวลาแปลงร่างแล้วทุกคนเดี๋ยวผมขอใช้ฟีนิกซ์ใส่มันก่อน เฮ้ยได้แล้วผมคิดว่าผมจะโดนล้านแล้วนะเพราะถ้าเกิดเมื่อกี้ผมไม่ใช้ skill ฟีนิกซ์อะเมื่อกี้คือแบบเป็นของบัตรแทนเลยไม่ใช่ของผม โอเคเรียบร้อยไปต่อทุกคน มาฝั่งนี้บ้าง นี่เปิดเผ่าแล้วตึงเปิดเผ่าแล้วตึงนี่ฟาดเรียงตัวผมไม่กลัวนะตอนนี้คือแบบผมยืนชิวๆพวกมันพวกนี้ก็ตายอ่ะผมไม่ต้องทำอะไรแล้วอ่ะ นี่สภาพผมโคตรเก่งเดี๋ยวผมก็ใช้ฟีนิกซ์ใส่มาสักทีหนึ่งนะรอมันรวมกันก่อนตูม นี่ต่อได้ครับเดี๋ยวผมก็ยืนเฉยๆชิวๆครับนี่แหละ Angel เฟืองฟ้าก็เงี้ยเห็นปะชิวๆครับไม่ต้องทำอะไร นี่เรียบร้อยไปอีกฝั่งต่อเรื่อยๆครับผมยังไม่หมดเลยทุกคนตอนนี้ อีกแค่ mastery เดียวเท่านั้น mastery เดียวผมจะได้แล้ว skill transformation ผมจะแปลงร่างเป็นนกอมตะผมจะไม่ใช่นกอ้วนอีกต่อไปผมจะคือเมาโก้นกอมตะ มาเลยเฮ้ยเดินมาสักทีสิทำไมไม่เดินมา ให้ตายสิ อัดกำแพงครับอัดกำแพง เฮ้ยพวกนายโดนนี่ เอาดิแล้วก็ตายกันซะแล้วก็มอบ skill นกอ้วนให้ผม ผมได้แล้ว skill แปลงร่างเป็นนกอ้วนเดี๋ยวผมรอใช้ทีเดียวนะผมขอรวบมอนก่อนตรงนี้ มานี่เลยไอ้หนมตรงนี้ด้วย มานี่ มารวมๆกันครับมารวมๆกัน ผมขอใช้แบบเท่ๆสักทีดิ เออ ปัดไปก่อนปัด skill ไปก่อนจะได้รู้เป็นยังไงจะตายแล้วทุกคนไอ้เลยแปลร่างเป็นนกกวนอ้าวไม่มี damage เหรอเอ้า อะไรวะเนี่ย โอ้ ใช้ skill โอ้โหเหมือนเดิมเลย อะไรวะเนี่ย ผมยิงได้ปะเนี่ยตูมเฮ้ย skill cannon เท่ขึ้น แต่จะดีกว่านี้ไหมถ้าเกิดผมทำ awake อะใช่ไหมผมต้องทำ awake เนี่ยไม่งั้นโอ้โหฟีนิกซ์ผมเป็นนกอ้วนอะไม่ใช่นกกับนกอมตะแต่เป็นนกอ้วนอะทุกคนป่ะลงดันกันดีกว่า นี่แหละทุกคนวิธีที่ดีที่สุดในการลงดันฟีนิกซ์ไม่ต้องทำให้ mastery ถึง400ผมเพียงแค่มีเพื่อนที่ทำฟีนิกซ์ตื่นมาแล้วทีนี้ผมก็เป็นนกอ้วนได้แล้วในดันโดยที่ผมยังกระจอกงอกง่อยอยู่เห็นไหมเฮ้นกอ้วน ผมมีแว่นด้วยนะเมื่อกี้ผมรู้สึกว่าตัวเองเหมือนใส่แว่นอยู่เลยแบบเป็นเมาโก้อะ โคตรเท่ สู้ๆเพื่อนผมจะคอยให้กำลังใจตีแน่ยิงออกไป ผมทำอะไรได้บ้างเนี่ยนอกจากบินโง่ๆ โอ้โห 2,900 กระจอกมากเลยตัวผม ทำอะไรวะเนี่ย เอาดิผมก็ทำ damage ได้เหมือนกันนะเว้ย ถึงแม้ว่าจะดูโง่ๆก็เหอะแต่ผมก็ทำ damage ได้อะใช่ปะ สู้ๆครับเพื่อนหัวโต ผมเป็นกำลังใจให้ตลอดนี่แน่ยิงไฟออกไปโอ้โหยังช้า ทำอะไรได้เนี่ยโอ้โห skill เตะของผมทุเรศมาก โอ้โห ผมฮิวเพื่อนได้ปะเอาเวรกรรม มันกระจอกเกินไปปะเนี่ยโอ้โห ผมทำอะไรไม่ได้เลยทุกคนในดันอ่ะ อะไรอ่ะเมื่อกี้เพื่อนผมจะโชว์อะไรอ่ะ จะโชว์เสือใช่ปะ <laughs> เสือหัวโตทุกคนเสือหัวโต ส่วนผมเป็นนกอ้วน เพื่อนผมเป็นเสือ ผมคือนกอ้วน แล้วก็ฝั่งนู้นอีกนิดนึงทำไมไม่ใช่ part ดีวะมันนานโอ้ นี่แน่ <laughs> ไม่โดนโอ้โหฟินิกผมงอกง่อยมากทุกคน ผมกำลังทำอะไรอยู่ผมมาทำอะไรที่นี่เพื่อนผมเปลี่ยนเป็นพาละ ลุยเลย ผมจะทำตัวปัญญาอ่อนของผมในเมื่อผมไร้ค่าขนาดนี้ผมนั่งเรือเล่นดีกว่าทุกคน เฮ้ยผมนั่งได้ด้วยว่ะดูดิ <laughs> ก็ตลกอ่ะดูดิ โอ้โห สภาพ มารีเลยครับไอ้บอสคิดว่าเฟี้ยวเหรอฮะคิดว่าใช้ผลฟินิกซ์ตื่นแล้วเฟี้ยวเหรอเดี๋ยวผมก็มีแต่ผมขอลงดันก่อนเพราะตอนนี้ผมยังไม่มี เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้ดีก็ยิงยังเลยเจ้าทะเล มานี่เลยครับ หน่อยเนี่ยแก โดนนี่นี่พลังแหละแห่งมิตรภาพผมมีพระรุ่นพี่เอ้ย โอ้โหให้ตายสิผมว่าแล้วเมื่อกี้เสียงวิ่งมาแต่ไกล และแบบประเด็นคือในดันนะมันไม่มีฮาคิสังเกตนะผมไม่สามารถหลบเจ้าทะเลได้เว้ยโอ้โหทุเรศมากแล้วผมทำส้นตีนเลยได้เนี่ย นี่มันยังไม่พออีกเหรอ ใครเขาจะไปลงดันที่ผ่านวะถ้าเกิดไม่ใช่พระ เนี่ยสภาพตัวผม โอ้โห เย่ในที่สุดผมก็จะได้ skill Cannon แล้วนะ ตอนนี้ skill Z ของผมจะได้รับการ Awakening เรียบร้อย มานี่เลย ขอ Awakening หน่อย skill Z เรียบร้อยทุกคน Cannon มาแล้ว ไหนลองดิวู้ ว้าว โคตรเท่ปะต่อ ทุกคน ช่วยผมด้วย ผมแขนขาด เฮ้ย ช่วยผมด้วย <laughs> ทุกคนผมแขนขาดทำไมผมแขนขาดอ่ะ เนี่ย ทุกคนที่เล่นผลฟีนิกซ์แขนขาดเหมือนผมปะ เนี่ย ดูดิ แขนผมหาย <laughs> ผมเป็นไอดอลแล้วทุกคน โอ้โห แย่ละ ผมไม่ได้จะ racist คนพิการนะทุกคนแต่ <laughs> แขนผมหายไปไหน <laughs> โอ้โห เฮ้ย แขนผมงอกมาแล้วทุกคน ว้าว ทุกคนเชื่อปะผมรู้สึกเลยว่าผมแม่งไร้ประโยชน์มากอะใน dungeon นี้ เพราะฉะนั้นผมจะยืนดูเฉยๆ มองดูการฆ่าฟันลบลาฆ่าฟันครั้งนี้ โดยที่ผมไม่ต้องทำอะไรเลย แล้วผมก็ชนะและได้ Awake Skill F เป็นที่เรียบร้อยแล้วทุกคนรอบนี้ เอาดิ แง่แขนก็ไม่มีเสือได้เอาไอ Awake Skill F อีก นี่ เรียบร้อย เมื่อกี้เพื่อนผมบอกว่ามันจะโชว์อะไรสักอย่างให้ผมดูนะ เดี๋ยวผมต้องขึ้นไปดูก่อน มันจะทำอะไรอ่ะเขาอยู่ไหนอ่ะ อ๋อ <laughs> Bloxfruits บัตร obby มาเลย มาดันฟีนิกซ์บัตร obby มามอสกระโดดข้ามสิ่งกีดขวางทุกคน โดดมา โดดมา ตูม เออ เอาดิไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดา นี่คือครั้งแรกนะที่เขาโดดกันอะมาเลยมา มา มา ผมรอรับอยู่ โดดมา ไอ้โดมครูดาวอยู่เหรอ มาแล้ว มาแล้ว แล้วเออ มา ตูม <laughs> ถึงเนี่ยนะประเด็นอะ ถ้าเกิดตกนี่คืออย่างฮา ตกน้ำปอมแปมเลย มานี่เร็ว มา เออช้างตาแดงโดนมาเออ ถึงด้วยนะ เอาดิ โคตรเอาเรื่องอะมาลำสุดท้าย เร็ว สู้ๆ ผมรอรับอยู่ ไม่ต้องห่วง มา บินมาเลย เออ เอาดิ บอสตายแล้วทุกคน บอสตายแล้ว แต่ดันยังไม่จบ มันยังเหลือตัวโง่ๆอยู่ตัวหนึ่งในนี้ ผมจะต้องไปตามล่ามัน นี่แกโดนนี่เป็นไงอ่ะ เป็นไงอ่ะ skill กดของผม ไอ้ไง เฮ้ยเฮ้ยเอ้าไม่โดนผม เสียใจด้วยไอ้หนุ่ม พอเราเอา awake skill กดมาได้ทุกคน ฟีนิกซ์ดูเก่งขึ้นมาทันทีเลยเนี่ย ผมสามารถกดอย่างเงี้ยได้เรื่อยๆอ่ะ ยังโหดอ่ะ อ้าว จบ เย่ ทีนี้ผมจะได้ skill regeneration มานะคราวนี้ ผมจะสามารถ heal ตัวเองได้แรงกว่าเดิมทั้งที่ผมเป็น angel อยู่แต่ผมก็ heal แรงกว่าเดิม แล้วมาทำไมล่ะ กดเลยครับ skill X 3,000 fragment โคตรแพง โอเค มา โอ้โหโคตรใหญ่ เอาเรื่อง เอาเรื่อง โคตรเท่อะทุกคนรู้เลยไหมทุกคนผมเริ่มหมดความอดทนกับไอ้เจ้าทะเลเนี่ยนะมันยิงผมอยู่นั่นเลยนะผมเริ่มไม่ไหวแล้ว โอ้ยขอสักทีเถอะวะ อ๋อโอ้โหไม่ไหวแล้วแปลงร่างยัดหน้าเลยดีกว่าให้มันรู้ซะบ้างใครเป็นใครผมเอาไว้ skill มาเยอะแล้วนะเว้ยนี่ เอาเลยเห็นอย่างนี้ผมก็ไม่ใช่นกอ้วนเลยนะเว้ยจะมารังแกผมแบบนี้ไม่ได้ มานี่เลยโอ้ เมื่อกี้ทำไรอ่ะนี่ทำอะไร มานี่ผมมี skill heal ที่สามารถทำ damage ได้ด้วยต่อเนื่องด้วยเป็นไงอ่ะ นี่ เอาดิ มารังแกผมอย่างนี้ไม่ได้นะเว้ยคิดว่าเป็นเจ้าทะเล3ตัวแล้วเฟี้ยวเหรอบูลลี่คนอื่นสนุกเหรอฮะสนุกเหรอ นี่โดนบูลลี่เยอะเป็นไงอ่ะจากนกตัวเล็กๆของผมโอ้โหเป็นไงสู้ผมไม่ได้จนขนาดถอยหนีกระจอก ไอ้ไงไอ้บอสคิดว่าตัวเองเฟี้ยวมาจากไหนวะฮะ ตอนเนี้ยผม awake มาเกือบครบทุก skill แล้วขาดแค่ skill เดียวเท่านั้นแหละตอนเนี้ยคือ skill แปลงร่าง มานี่ ผมไม่ยอมแพ้หรอกครับนี่ไง รับนี่ไปครับ เฮ้ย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 บอสทำไร ไอ้หนุ่ม จะทำอะไรใครฮะ เล่นมันเลยพลังมิตรภาพของผมเล่นมันเอาดิโดนเจ้าทะเลยิงอยู่นะผมตอนนี้ เอ้ยตายสักทีสิวะตายยากตายเย็นจริงๆมานี่ โอ้โหลอยบนฟ้าเลยไม่โดนอีก skill ผมไม่โดนเลยถึงแม้ผมจะ awake แล้วผมก็ยังโง่อยู่โอ้โหโง่ยันแต่ต้นยันจบอะไรวะเนี่ย แต่ก็ช่างมันทุกคนเพราะตอนนี้ผมได้ awake skill V แล้วนะเข้ารอบนี้รอบนี้คือรอบสุดท้ายของผมผมต้องเดินไปอย่างเท่ๆ นี่เลย มา ให้ผม skill V 5,000 fragment หมดตัวกูตอนนี้ โอ้โหอย่างเท่ ขอสักทีดิแบบบินขึ้นไปแล้วก็กด skill V ฟู้ว้าว วู้โคตรเท่ทุกคน นี่ผมเอาออกกันเอาออกกันเจอกูเอ้ยอ้าวเวรกรรม เขารู้ตัวแล้วทุกคน เขาบินหนีไปแล้วไปไหนโอ้ผม skill ไม่โดนเขาเลย โอ้โห ผมมันกระจอกจริงๆเลยผลฟีนิกซ์นี้จะเปลี่ยนผลผมจะเปลี่ยนผล เฮ้ยเขาหนีผมไปแล้วผมจะเปลี่ยนผลทำไมผมเปลี่ยนไม่ได้วะเนี่ยอย่าบอกนะผมเป็นนกอยู่อะโอ้โหจริงด้วยโอ้ผมจะเปลี่ยนผลไปไหน ผมบินตามไม่ทันแล้วทุกคนโอ้โห ไม่น่าทันล่วงหล่นเลยแล้วกัน โอ้โห ไม่ทันแล้วไม่ถึงแล้ว